โอเมอชูเปอ ยาตะเมบะกะยอ บา ยาเมโรโกวา จะแกโกวา โอเลอเมอเจ เรื่องของภาษาลัวะนะคะ พี่ก็ฟังเขาเล่ามาต่อๆ กันมาอีกทีนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็เขาก็เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ย ลัวะมีภาษาเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือ ภาษาลีซอ แล้วคนลีซอเนี่ยก็แย่งภาษาไป แล้วต่อมาลัวะก็มาใช้ภาษาคำเมือง คนเมืองก็แย่งไป ใช้ภาษาม้ง คนม้งก็แย่งไป แล้วก็มาใช้ภาษากะเหรี่ยง แล้วคนกะเหรี่ยงก็แย่งภาษาไป นี่คือเรื่องเล่านะ อย่าเอามาถกเถียงกันในสมัยนี้ แล้วลัวะก็คิดว่า โอ๊ย ใช้ภาษาอะไรอะไรก็ถูกแย่งไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นลัวะต้องคิดค้นภาษาขึ้นมาใหม่ และต้องเป็นภาษาที่มันยาก ยากมากพอที่จะไม่ให้คนอื่นแย่งไปได้อีก ก็เลยจึงเกิดภาษาลัวะขึ้นมา แล้วภาษาลัวะเขาบอกว่าเป็นภาษาที่ยากมาก อันนี้ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า อันนี้ทุกคนต้องไปพิสูจน์กันเองนะคะ แล้วก็ลัวะเนี่ยจะบอกให้ คือคนในหมู่บ้านเดียวกันอ่ะจะพูดภาษาเดียวกันใช่ไหม ถ้าต่างหมู่บ้านปุ๊บอ่ะ ภาษาก็จะเปลี่ยนแล้วก็เพี้ยนไปเลยนะคะ แต่ถามว่าฟังกันออกไหม ออก แต่ภาษามันก็จะ สำเนียงก็จะเปลี่ยนนะคะ ภาษาก็จะมีบางคำที่เปลี่ยน แค่ต่างหมู่บ้านก็เปลี่ยน ต่างอำเภอก็จะเปลี่ยนไปอีก ต่างจังหวัดก็จะเปลี่ยนไปอีกนะคะ ยากเลย ยากอยู่นะคะ ฝากไว้แค่นี้ มาตอบคำถามเฮียข้างบนนะคะ เฮียถามว่าครูบีมได้สำเนียงบ้านไหนบ้างฮะ อยากฟัง ได้หลายสำเนียงแหละ แต่ว่าไม่กล้าพูด ฟังสำเนียงบ้านบีมนะ อามก็ปะ ไอ้ห้อยสมปะ อีไซเอาปะนึงหมอ หมออยู่ปะการหมออีไซ บีม อาติมาก็เบอร์ยอมคลอง อันนึงเบอร์ปายวงปะปะปะ อาติยวงปะมาปะ อาจจะจำไม่ได้เพราะว่าใช้แอปเยอะ <laughs> น้องใช้แอปเยอะ แล้วก็หน้าก็เลยเปลี่ยนไป สวยไป สวยเกินไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ถามเข้ามานะคะ ซาตูบะยอ อามก็ปะ แปลว่า สบายดีไหม เอ็งห้อยสมปะ เธอกินข้าวหรือยัง ส้ม ส้ม ส้มแม่เอ๊ะ มา มา มากินข้าวด้วยกัน อาตีสังกลอยปะ แปลว่าฉันคิดถึงเธอ อาตีสังกลอยปะโก ฉันคิดถึงเธอเช่นกัน อายไมกะโมะมวนยอ มีหมอตามือมือ ฝันดีนะคะ อาตีระฮักปะ ยาแอนา แปลว่าฉันรักเธอ <laughs> โอเมอชูเปอร์ ยาตะเมบะกะยอวา ยาเมโรโกวา จะแกโกวา โอเลอเมอเจ ครูบีมเป็นลัวะนะคะ ไม่ใช่กะเหรี่ยงค่ะ แต่ก็สามารถพูดภาษากะเหรี่ยงได้นิดนึง ฟังออกได้นิดหน่อยค่ะ
ตาแอมีหมอตามือมือ แอนาโดละ
ยานาเปอร์ปยอชิแก โตเซชิแก ทบายไตยากุมอ ยานาเปอร์ ทบาโอแพยา ยาโอแพนาเซเจ <laughs> บีมจะพูดได้เฉพาะที่บีมพูดได้นะทุกคน ก็ฟังออกรู้เรื่องบ้างนะคะ